ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวรบกวนเราแนะนำชื่อนามสกุลชื่อเล่นแล้วก็อายุแล้วก็มาจากไหนด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเมธาพร แลสึนะคะ ชื่อเล่นชื่อแม่ค่ะ มาจากจังหวัดเชียงราย อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ อ่า เพิ่งเรียนจบมาเลยค่ะ ยังไม่เคยทำงานที่ไหนเลย อยากให้ตัวเองเติบโตขึ้นกว่านี้ค่ะ รู้สึกว่าตัวเองยังเด็กเกินไปที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ แล้วก็ไปเอาประสบการณ์ให้ตัวเองเจริญเติบโตมากกว่านี้ค่ะ สนุกค่ะ เพื่อนๆแต่ละคนน่ารักค่ะ แบบเข้ากันได้ แล้วก็เซก็สอนเข้าใจง่ายค่ะ แต่ก็ต้องเครียดนิดนึง คือท่องจำศัพท์เยอะมาก อ่า ก็กลัวนะคะ แม่เนี่ยคือโทรตามให้กลับหลายรอบมาก แต่ก็ตัดสินใจที่จะไปแล้วก็คือไปเลยค่ะ ทั้งดีใจทั้งใจหายเหมือนกันค่ะ ที่ต้องจากบ้าน อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ต้องห่างจากบ้านไปไกลที่สุด คนเดียวด้วย ก็เลยใจหายนิดนึง แต่ก็ดีใจค่ะ ที่ตัวเองจะได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และจะได้เติบโตมากกว่านี้ค่ะ ก็ทำงานหาตังค์แล้วก็อยากไปเที่ยวสถานที่ต่างๆอะค่ะ เช่นพิพิธภัณฑ์โดเรมอนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ชอบมาก น่าจะเป็นเรื่องโควิดเนี่ยค่ะ แล้วก็การใช้ชีวิตของตัวเองว่าเราจะอยู่ได้ไหม ว่าเราจะปรับตัวได้ไหม แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็อดทน ต้องอดทนให้ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีแอบร้องไห้บ้าง แต่ก็คงต้องอดทน แล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมันเยอะ สามารถคุยกันได้ตลอดเวลา มีโอกาสที่จะต่อค่ะ ขอให้อดทนในการเรียนแล้วก็ขอให้สู้ๆนะคะ